กลับมารีวิวอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้นำเสนอซิ่นคลาสสิก เรียบแต่หรูค่ะ เป็นงานทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยนะคะ ซึ่งงานนี้เป็นงานคุณภาพจริงๆค่ะ ใช้ด้ายทอหลายสี ใช้คนทอที่มีความชำนาญนะคะ กว่าจะเกิดเป็นซิ่นมุกสลับลายแบบนี้นะคะ ลักษณะของซิ่นมุกสลับลายนะคะ เราจะนำลายสองลายมาสลับกันทั้งสีและลาย คือลายชะไม้และลายขาเปียเป็นผ้าที่หนาแล้วก็ทนทานมากๆ เป็นงานพรีเมียมหนึ่งของจังหวัดสุโขทัยเลยค่ะ ตัวจะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ ส่วนลายจะเป็นลายสลับอย่างที่ว่านะคะ ลักษณะของหัวซิ่นจะเป็นสีแดงคลาสสิกแบบจังหวัดสุโขทัยค่ะ เป็นผ้าทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยตั้งแต่หัวซิ่นจรดเชิงเลยนะคะ บริเวณสีเหลืองตรงนี้นะคะเป็นลักษณะของรอยต่อระหว่างตัวซิ่นกับหัวซิ่นและก็เชิงนะคะ ลักษณะผ้าสุโขทัยเป็นผ้า 3 คนทอ 1 คนเย็บนะคะ ลักษณะตัวซิ่นเป็นสีน้ำตาลทองแบบนี้ค่ะ นางเอกจริงๆของครูรินก็คือเป็นซิ่นเชิงไหมนะคะ ลายน้ำอ่างเป็นลักษณะน้ำอ่างหมู่แบบนี้เลยค่ะ เป็นงานที่ประยุกต์ขึ้นมาใหม่ แต่มีความประณีตเพิ่มมากขึ้นนะคะเส้นไหมที่เราใช้ในการยกผ้าผืนนี้นะคะ เป็นเส้นไหมเกรดดีและใช้ 4 เส้นรับรองว่าดูแลง่ายทนเงาวับวาวนะคะ ภายในเราบุผ้ากาวให้ท่านแล้วเรียบร้อยเลยค่ะ งานแบบนี้ใครรับไปรับประกันไม่ผิดหวังแน่ๆนะคะเมื่อได้ไปนะคะ 1 จะรีดเรียบง่าย ดูแลง่าย สีไม่ตกนะคะสำหรับวันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สนใจทักมาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ